สวัสดีครับแฟนคลับผู้ติดตามเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับผมบอย ศิริชัยครับผมสำหรับวันนี้วันที่5มกราคมครับ2567เหยียบหัว อีหลา อีหลา มันใส่
อืม
มันใส่หน้ากากคือแต่งหน้าดูนี่ มัน หันข้างแล้วมันคือกันแท้ ลา เอา คือบ่เว้า คือบ่ปากบ่เว้าปากคือแกบแท้
บ่มีแขวมาค้ำมันก็แจบนี่ตัว
อารมณ์บ่ดีอารมณ์เสียติเดี๋ยวนี้
ก็บ่ดีบ่เสียบ่หยังล่ะเพราะคำกานี่ล่ะ
โอ้เว้ากันดีๆเว้ากันคือเคยเว้าหั่นแหมเปลี่ยนพศใหม่เห็นบ่ ติดลงพศลักติ บ่ คือบ่รู้ไปมัน balance กันแหน่นี่แหม
มันสิมีอะไรมาปกอยู่
บ่หม่องนี้จงไว้เฮ็ดหยัง
มันเปลียงแป้งประหยัดแป้งลงไป คันสิมาท่าหม่องนี้ท่าได้3 มื้อแป้งงาน3งานเลย
บ่มันก็พอกระเทินแหมโอ้หมายถึงมาใส่วิก ใส่วิกมันก็มาปิดไว้พอดีติ
มาปีกไว้
โอ้โห
ประหยัดแป้ง
เอาเพียงคือเอากางเกงในมาสุบหัวบัดนี้
กางเกงในบาทเดียว
อิหยัง
หมวกกันน็อก
ผู้ใดเฮ็ดให้เจ้า ผู้ใดตัวเจ้ากางเกงในเด้นั่นน่ะ
กางเกงในก็สร้างแต่มันเย็น
โอ้ยเนาะ
underwear
สวัสดีเด้นี่สวัสดีไปสวัสดีแหม่
สวัสดีพี่น้อง
เอาหวัดดีคืออ่อยอินแท้คือบ่หวัดดีอีหลีเนี่ย
สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีปีใหม่ ปีใหม่นี่ให้เงินลังเข้ามือให้เราไหลลงคอบ่เกินกะลงได้เด้
อืม
อ อายุดีมีแห้งหมดทุกผู้ทุกคนคิดเองหยังก็ให้ได้ยังคิดในทางที่ดีในทางที่งามในทางที่ถูกที่ควรให้ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาอันใดบ่ดีอันใดมันสิเป็นอันตรายเราก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปัดเป่าให้มันไกลที่สุดไปเลยคนละโลกเลย
อืม เออให้เหลือไว้แต่สิ่งดีๆ
เหลือแต่ความดี กะให้อายุมันก่อนยืนสุขสุขคนเด้อ
ยื่นซ้ำใดจังสิว่ายื่น
91 ปี
อ้ายให้อ้ายอายุจักปี
เลิกจะไปไกลเท่าไหร่ครับ
อ้ายให้อ้ายอายุจักปีเอาอวยพรให้อ้ายแหน่
100 ปีกับพ่อจะเฒ่าไรบางท่านก็เล่นขี่เจ้าของ ลูกแห้งเฒ่าแล้วนี่เห็นบ่เนี่ย
เอออีหลามีแนวสงสัยอีหยังเกาะ
สงสัยว่าปีใหม่นี่คือได้ยินข่าวได้ยินเจ้าคนตาคนลือว่าอ้ายสิไปจดทะเบียน
เอาอ้ายไปแล้วเมื่อวานนี่
จดละบ่
จดทะเบียนสมรส
เอาอันจดทะเบียนให้ลูกไปหั่น
ลูกใด
ลูกบุตรบุญธรรมเนี่ย
บุตรบุญธรรมทั้งไหนอีก
เอาอีหลานดิ
เอา พี่น้อง เพิ่นสงสัยเพิ่นว่าให้ไลฟ์สดถามต่อหน้าประชาชนในถอสันว่ามันสงสัยหยัง โอ้ยเมื่อวานเขาไปจดทะเบียนสมรสเขาแต่งงานแล้วบ่ทันได้จดมื้อนั้นมันฟ้าว ก็เลยเอามือนี่ก็พอดีเด้ล่ะเขาเจ้าดูเคยดูดวงว่าไอ้สิได้แต่งงานปี67ก็ได้จดทะเบียนปี 67บัดนี้เลยสิมาจดทะเบียนเป็นลูกบุญธรรม
กับ67กับ เราผลนั้นจะได้มรดกแหน่
<laughs> ปาดบุตรบุญธรรมจังไหนจึงสิมาเฒ่าก็พ่อก็แม่แท้
เอาก็บ่เป็นหยังเนาะเพิ่นก็อารมณ์อร่วยให้อยู่
มันได้อยู่ติเอาเกิดก่อนนี่เป็นลูกได้อยู่ติ
กฎหมายให้อยู่ อันได้อยู่บุตรบุญธรรม อันก็โอน สมบัติให้จักเล็กจักน้อยก็ได้ส่วนตัว
ปาดพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งแน่เฒ่าก็เฮาเกิดก่อนเฮา3 เซนผุนจังไหนจึงสิมาขอเป็นลูกมาเถียงเป็นลูกบุญธรรมเฮาวันนี้แหม่
อยากได้มรดกเนาะ
เจ้าสิเอิ้นข่อยว่าจั่งใด
พ่อตัวเนาะ
เอิ้นแอนเด้
แม่
มรดกอีหยัง ขอไปสิได้ใช้อยู่ติเอา
อันกั
แทนที่เจ้าของเฒ่ากว่านี่สิเอามาให้ลูกให้หลานเหลนหลอน
บ่แม่นจังซั่นคือว่าอีหลานี่เฒ่าแล้วลูกจังน้อยหนุ่มซุ่มกันอยู่แต่ว่าหาเทียจังใดจังหนึ่งไปก็ย้านบ่มีผู้ใดเฮ็ดอีหยังให้ก็เลยขอเป็นบุตรบุญธรรมก็เลยอยากได้เงินจักหน่อยที่น้อยไปลงทุนก็สิแจกข้าวให้เจ้าของ
โอ้สิแจกข้าวให้เจ้าของเอาใจเกินร้อยไปงั้นเลยคันแจกข้าวให้เจ้าของ
แม่น สิแจกอยากแจกข้าวอีหลีเลย
แจกข้าวไว้ห่างเที่ยตายไปเราบ่มีผู้เฮ็ดให้
ย้าน อยากแจก ย้านสิบ่มีผู้ใดเฮ็ด
เอาข้อยสิเฮ็ดให้อยู่
สิแจกอยากก็เลยบอกว่าอยากแจกข้าวให้เจ้าของนี่ล่ะ อยากเฮ็ดอีหลีอีหลีอยากเฮ็ดแจกข้าวเจ้า
โอ้ย คนเฮามันคิดการไกลปานนั้นตัวบัดใดแหม
บ่ย้านหาเทียจังได๋มันย้านบ่มีผู้เฮ็ดเนาะ
<laughs> ลูกหลานเหลนหล่อนหมู่นั่นนี่ก็มีอยู่
มีอยู่กะทางอยากได้หาเงินในลำพักลำแข้งของเจ้าของนี่
แจกข้าวหาเจ้าของ
แม่นแจกข้าวให้
สิแจก ปีไหนเอาบอกอ้ายมาดู
ก็อยากเฮ็ดไวๆนะคันมีทุนจักแสนหนึ่ง
ปิดวงอยู่ติ
อยากจะแจก ที่เฮ็ดข้าวเราอันก็บ่เฮ็ดใหญ่ดอก
โอ้ยอย่าว่าเถาะอย่าว่าอันนั้นเถาะ เห็นว่าก็ได้อย่าว่าสิมาเถียงเป็นลูกบุญธรรมเถาะพี่น้อง
เอ้า คันบ่ได้เป็นก็ ให้ยืมแหน่
แต่ค่าโตเดี๋ยวนี้บ่ทันเบิกอยู่เป็นแสนแล้ว
อันเอ้าถึงแสนแล้วบ่
เอาก็สิถึงแล้วตัวน้องมันวีคที่เท่าใดแล้ววีคที่
เบิกแน่ซั่นน่ะมื้อนี้
14แล้ว
14วีค
14อีก3 มื้อครบ 14วีค
อัน อีกมื้ออื่นก็15วีคคั่นก็
14สิมา15วีคจังได
เขียนไว้หมดอยู่เด้ เขียนไว้หมดมื้อใดยกลังมื้อใดก็นั่นก็เขียนไว้ฮอดมื้อยกลังพุ่นเด้ มื้อใดยกเลิกก็ได้มื้อใดเดินทางไกลที่สุดก็เขียนไว้เด้
งาน งานอันนั้นเขาบ่นาเนี่ยบ่มีเสียงดิบัดนี้มีสายโทรเข้าว่างั้น ถ้าเบิ่งเด้อโทรศัพท์บ่มีเสียงเลย
งานใดบ่หนักก็สิหักออกก็บ่รู้จักเนาะเล่นเมื่อใดก็เขียนไว้หมดคุมื้อตัว
เขาบ่นา เดี๋ยว เห็นบ่ในกลุ่มต้อยเขาพิมพ์ลงอยู่นั่น14 คูณ 6เท่ากับ84เป็นแสนแล้ว